ค่ะ ต่อไปก็เป็นปัญหา ชื่อว่าภควโตราชปัญหา
ครับ
นะคะ ก็คือความเป็นราชาของพระพุทธเจ้านะคะ พระราชาตรัสถามว่าพระผู้เป็นเจ้านาคเสน แม้พระพุทธพจน์นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า
ครับ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเป็นพราหมณ์ ควรเพื่อยาจกจะพึงขอ ดังนี้
ครับ
และตรัสอีกว่าดูก่อนเสละนี่พูดกับเสลพราหมณ์นะคะ เราเป็นพระราชาดังนี้ พระผู้เป็นเจ้านาคเสนถ้าว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเป็นพราหมณ์ควรเพื่ออัญญาจกจะพึงขอดังนี้
อืม
ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าดูก่อนเสละ เราเป็นพระราชาดังนี้นั้นก็ผิด ถ้าว่าพระตถาคตตรัสแล้วว่าดูก่อนเสละ เราเป็นพระราชาดังนี้ ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเป็นพราหมณ์ควรเพื่ออัญญาจกจะพึงขอดังนี้แม้นั้นก็ผิด
อืม
ก็พระตถาคตพึงเป็นกษัตริย์บ้าง พึงเป็นพราหมณ์บ้าง ในชาติเดียวเป็นได้สองวรรณะย่อมไม่มี ปัญหานี้เป็นสองเงื่อน มาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระผู้เป็นเจ้าพึงขยายให้แจ้งชัดเถิด
ครับ ก็คือท่านกษัตริย์มิลินเนี่ยได้เอาคำถามที่ เหมือนจะชี้ว่า ความเป็นพระตถาคตของพระพุทธองค์เนี่ย ทำไมถึงมีทั้งสองสถานะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ในช่วงเวลาที่พระองค์ท่านยัง ไม่ได้เสด็จพิเนศกรมออกมาเพื่อที่จะออกผนวดนะครับนั่นก็ยังอยู่ในความเป็นกษัตริย์อยู่ แล้วก็ในช่วงที่ทรงผนวดแล้วนะครับอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นพระตถาคตเป็นพระพุทธเจ้า อย่างนี้ถูกไหมฮะอาจารย์
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าพระนาคเสนตอบว่ายังไงนะคะ
ครับ
ถูกทั้งสองอย่าง
ครับ
นะคะ อย่างที่บอกนะคะ คือเหตุที่ให้เป็นพราหมณ์ก็มี เหตุที่เป็นพระราชาก็มี
ครับ
เพราะว่าคำถามเนี่ยคือ ตอนพระองค์บอกว่าเราเป็นพราหมณ์
ฮะ
เป็นผู้ควรแก่การขอ
ช่วงนี้คือ
แล้วก็ คือเราเป็นพราหมณ์คือเราตอนนี้
ครับ
ช่วงที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว
ช่วงที่ครับ
แล้วก็ดูก่อนเสลพราหมณ์เราเป็นพระราชา
ครับ
คือในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าความเป็นพราหมณ์อันนั้นเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงตรัสว่าอย่างนี้อีกนะคะ
อืม
ทีนี้เราต้องบอกว่า คือเราต้องเข้าใจคำว่าเป็นพราหมณ์ก่อนนะ โดยพระนาคเสนเนี่ยตอบว่าที่ถูกทั้งสองอย่างเนี่ยนะคะ แต่ว่า ข้าแต่พระนาคเสนเหตุอะไรทำให้เป็นพราหมณ์ เหตุอะไรทำให้เป็นพระราชา นี่คือคำถามที่ถูกต้องคือแยกเป็นสองประเด็น
ครับ
คือพูดง่ายๆพระเจ้ามิลินก็เริ่มจะเข้าใจวิธีการตอบของพระนาคเสน
ครับ
นะคะ ก็เลยต้องถามให้ละเอียดลงไป ขอถวายพระพรเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงละบาปอกุศลทั้งสิ้นนั่นแหละทำให้เป็นพราหมณ์
ครับ
นะคะธรรมดาผู้ชื่อว่าพราหมณ์ย่อมล่วงพ้นความสงสัยทั้งสิ้น ด้วยตนเองอันนี้คือพราหมณ์เนี่ยนะคะอีกอย่างหนึ่งธรรมดาพราหมณ์ย่อมพ้นจากภพคติกำเนิดทั้งสิ้น
ครับ
พ้นจากมลทินทั้งสิ้นไม่มีใครเสมอเหมือนเป็นผู้มากไปด้วยคุณธรรมอันประเสริฐเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งการเรียนการสอนการขวนขวาย การทรมานตนสำรวมตนมีนิยมเป็นกำหนดการ เป็นผู้รักษาไว้ซึ่งคำสอนและประเพณีอันดีทั้งปวงเป็นผู้อยู่ด้วยฌานเป็นผู้ทรงทราบซึ่งความเป็นไปในภพน้อยภพใหญ่ และคติทั้งปวงเป็นผู้ที่ได้พระนามขึ้นเองว่าเป็นพราหมณ์นะพราหมณ์พรหมนะคะพร้อมกับเวลาที่ได้สำเร็จพระสัพพัญญุตญาณภายใต้ไม้ศรีมหาโพธิ์
ครับ
คือความเป็นพราหมณ์นี่คือความบริสุทธิ์ที่มีมาอยู่ก่อนแล้ว
อืม
นะคะ คือต้องบอกว่า คำว่าพราหมณ์เนี่ยนะคะเป็น ลักษณะคุณสมบัติของพราหมณ์เนี่ยก็ถือว่า พราหมณ์นี่เป็นเหล่ากอของพรหม
ฮะ
นะคะเพราะนั้นจะมีคุณสมบัติมีความประพฤติที่เป็นไปคือเรียกว่าลอยบาป อาบน้ำชำระล้างร่างกายในแม่น้ำเป็นต้น นะเป็นผู้ที่มีประพฤติวัดพรหมจรรย์เพื่อออกจากภพทั้งหลาย
ฮะ
แล้วก็ไปถึงพรหมโลก
อืม
นะคะคือไม่ได้ไปถึงนิพพาน มีเป็นผู้มากด้วยทิพย์วิหารมีฌานสมาบัติคือต้องฝึกในเรื่องของฌานเหมือนกัน
ครับ
มีสอนพระเวทนะมีการรับเอาทานมีการบูชายันบูชานะคือปกติก็จะเข้าฌาน มีสุขวิหารฌานคือฌานเครื่องอยู่เป็นสุขคือมีความปิติอิ่มในฌาน รู้จักอภิชาติคือจำแนกเผ่าพันธุ์วรรณะสัตว์ทั้งหลาย นะเพราะฉะนั้นพุทธองค์เนี่ยทรงมีคุณสมบัติตรงนี้เป็นพื้นอยู่แล้วจึงเป็นพราหมณ์
ครับ
คือละอกุศลทั้งหลายทั้งปวงนะคะจึงได้ชื่อว่าพวกพราหมณ์ ที่พูดมานี่คือความบริสุทธิ์ของพราหมณ์
ฮะ
นะคะ เพราะว่าก่อนที่จะตรัสรู้ก็เป็นพราหมณ์อย่างที่คุณชยุทธบอกนะคะ
ครับ
ระหว่างที่ตรัสรู้แล้วเนี่ยความเป็นพราหมณ์นั้นก็ยังคงอยู่
ครับ
นะคะแต่ว่าตรัสรู้แล้วเนี่ยไปสูงกว่านั้นสูงกว่าพราหมณ์
ครับ
นะคือพ้นจากวัฏสงสารนี่เลย ส่วนข้อที่พระนามเป็นพระราชานั้นเพราะ ธรรมดาพระราชาจะมีจริยวัตรคือสั่งสอนนรชน
ครับ
คนดีทั้งหลายในอาณาเขตของตนพระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งสอนสัตว์โลกทั้งสิ้น
อืม
ธรรมดาพระราชาย่อมครอบงำมนุษย์ทั้งหลายทำให้หมู่ญาติรื่นเริงหมู่ศัตรูทุกโศก หรือทรงยกเศวตฉัตรอันขาวสะอาดปราศจากมลทิน มีซี่ไม่ต่ำกว่า100มีคันไม้แก่นแน่นหนานำมาซึ่งพระเกียรติยศและสิริอันใหญ่ชั้นใด พระพุทธเจ้าก็ทรงยกเศวตฉัตรอันบริสุทธิ์ คือวิมุตติการหลุดพ้น
ครับ
มรรคผลนิพพานอันนี้จะสูงกว่าพราหมณ์คือความดีลอยบาป
ครับ
คุณสมบัติของพราหมณ์คือความดี
อืม
คุณสมบัติของพระราชาคือยกฉัตรพุทธองค์ก็ทรงยกเศวตฉัตรโดยมีคำเปรียบ ว่ายกวิมุตติความหลุดพ้นมีมรรคมีผลมีนิพพาน
ครับ
และทรงทำหมู่เสนามารที่ปฏิบัติผิดให้เศร้าโศกคือก็ต่อสู้กับศัตรูให้เศร้าโศก
อืม คนครับ
ก็คือหลีกไป ทรงทำเทพยดามนุษย์ที่ปฏิบัติถูกให้ลื่นเริง ยกเศวตฉัตรอันมีซี่ คือพระปรีชาญาณอันประเสริฐ มีคันไม้แก่นแน่นหนาแข็งแรงคือพระขันติ อันนำมาซึ่งยศและสิริอันใหญ่ในหมื่นโลกธาตุฉันนั้น
นี่คือความเป็นพระราชา
คือ พระราชานี่คือความเปรียบ
ครับ
นะคะ ธรรมดาพระราชาเป็นที่กราบไหว้ของประชาชนผู้พบเห็นฉันใด พระพุทธเจ้าควรเป็นที่กราบไหว้ของเทพยดามนุษย์ทั้งหลายฉันนั้น ธรรมดาพระราชาย่อมทรงโปรดปรานแก่ผู้ทำถูกฉันใดพระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดปรานผู้ปฏิบัติถูกฉันนั้น
ครับ
ธรรมดาพระราชาย่อมทรงเคารพนับถือโบราณพระราชประเพณี ดำรงราชสกุลวงศ์ไว้ให้ยั่งยืนฉันใด พระพุทธเจ้าก็ทรงเคารพนับถือ พระพุทธประเพณีของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อน
ครับ
ไว้ให้ดีฉันนั้น
ครับ
ด้วยเหตุนี้ละมหาบพิตรสมเด็จพระธรรม เรียกว่าพระผู้มีพระภาคจึงได้ทรงพระนามว่าพระราชาด้วยพระคุณธรรมของพระองค์เอง
อืมครับ
ก็คือมีคุณธรรมประดุจพระราชา
ครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบ
ค่ะ
ที่มาทั้งหมดของคำว่าพระราชาจากจริยวัตรที่พระองค์ท่านปฏิบัติโดยตลอด
กับพราหมณ์ ค่ะ เหตุที่พระตถาคตเจ้าได้พระนามว่าเป็นพราหมณ์และเป็นพระราชานั้น
ครับ
มีอยู่มาก ถึงจะพรรณนาตลอดกัปก็ไม่รู้จักสิ้น
อืม
นะก็ไม่จำเป็นอะไรที่จะพูดให้มากเกินไปก็รับไว้ย่อๆเพียงเท่านี้ขอถวายพระพร
ครับ
นะก็สาธุพระนาคเสนท่านแก้ปัญหาข้อนี้ถูกต้องดีแล้ว ก็คือเป็นความเปรียบนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นการเข้าใจในข้อธรรมหรือ พระพุทธพจน์ของพระพุทธองค์เนี่ยขึ้นอยู่กับภูมิธรรมของผู้ฟังนะอาจารย์ผมคิดว่านะครับเพราะในอดีตเนี่ยการที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ก่อนแล้วนะครับว่าธรรมะของพระพุทธองค์เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องละเอียดเป็นเรื่องที่ปราณีตมากเนี่ยถึงต้องจำแนกบุคคลทั้งหลายออกเป็นบัวทั้งสี่เหล่านะครับ
ค่ะ
และการที่พระพุทธองค์ตรัสออกมาในแต่ละครั้งอย่างเช่นที่พระองค์ตรัส ว่าพระองค์เป็นทั้งพราหมณ์ด้วย แล้วก็เป็นทั้งพระราชาด้วยถ้าผู้ฟังไม่มีความเข้าใจ ในจริยวัตรของพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่เมื่อครั้งเก่าก่อนก็ตีความไม่ออกแต่พระนาคเสนเป็นผู้ศึกษาอย่างลึกซึ้งจริงจังนะฮะถึงตอบได้ขนาดนี้นะครับ
ค่ะ แม้คำถามอีกอันสิคะเด็ดนะเป็นคำถามที่
ครับ
ทำไมถึงไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสองพระองค์
อืม
นะคะเป็นคำถามของพระเจ้ามิลินนะคะซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นคำถามที่ เรียกว่าทวินนางพุทธานังโลเก นุปัชนะปัญหา
ทวินังนะ
ทวิน
ทวินัง
นะทวินนางนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าพระผู้เป็นเจ้านาคเสนแม้พระพุทธพจน์นี้เนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงภาสิทธิ์แล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายสองพระองค์พึงเกิดขึ้นไม่ก่อนไม่หลังพร้อมกันในโลกธาตุอันเดียวด้วยเหตุใดเหตุนั้นไม่ใช่เป็นที่ตั้งไม่ใช่โอกาสเหตุนั้นอันบุคคลย่อมไม่ได้ แปลว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เกิดพร้อมกันในโลกธาตุอันเดียว
ครับ
คือ เมื่อพระตถาคตเจ้าทั้งปวงเมื่อจะทรงแสดงธรรม ก็จะทรงแสดงโพธิปักขิยธรรม37อริยสัจ4เพื่อเมื่อจะให้ศึกษาก็ศึกษาในไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา
ครับ
เมื่อจะทรงพร่ำสอนก็ทรงพร่ำสอนในอัปปมาทปฏิบัติคือความเป็นผู้ไม่ประมาทนะคะเหมือนกันทั้งนั้น แต่เหตุไรทำให้เกิดพร้อมกันทั้งสององค์ล่ะ
อืม
โยมเห็นว่าถ้ามีพระพุทธเจ้าเกิดพร้อมกันทั้งหลายองค์ก็จะทำให้เกิดประโยชน์สุขแก่โลกมากยิ่งขึ้น
ครับ
คืออันนี้เป็นพระพุทธเจ้าตรัสนะว่าไม่เกิดสององค์แน่นอนแต่เจ้าไม่ดีว่าทำไมไม่เกิดสององค์จะเกิดประโยชน์กับโลกมากขึ้นนะคะ
ครับ ฮะ
พระนาคเสนตอบว่าหมื่นโลกธาตุนี้ทรงไว้ด้วยเพียงพระคุณธรรมของพระพุทธเจ้าคราวละพระองค์เดียวเท่านั้น ถ้ามีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพร้อมกันถึงสองพระองค์หมื่นโลกธาตุเนี่ยจะทรงอยู่ไม่ไหวในความดีอันสูงสุดนั้นๆ
ครับ
จะถล่มทลายไป
อืม
เรือที่พอนั่งคนเดียวได้เมื่อมีนั่งสองคนเรือนั้นจะทรงอยู่ได้หรือไม่
อืม
ไม่ได้พระผู้เป็นเจ้าเรือนั้นต้องจม
อ้อ
ข้อนี้ก็มีอุปมาฉะนั้นแหละ
ครับ
มหาบพิตรอีกประการหนึ่งบุรุษกินข้าวอิ่มแล้วมีผู้ให้กินข้าวอีกเท่านั้นลงไปบุรุษนั้นจะเป็นสุขหรือเปล่า
ครับ
อ๋อก็ไม่เป็นสุขนะคืนกินอีกออกไปก็ต้องตายอ่ะ
ฮะ
นะข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตร
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเกวียนสองเล่มบรรทุกเต็มไปด้วยรัตนะเหมือนกันถ้าเมื่อมีผู้มาขนเอารัตนะจากเกวียนอีกเล่มหนึ่ง ขึ้นไปรวมกันอีกเนี่ย มันก็ไม่ไหว
ครับ
เพลาก็ต้องหักกำต้องหักกงต้องซุดตุ่มต้องแตก
อืม
นะนี่มหาบพิตรตอบนะฮะข้อนี้ก็ฉะนั้นแหละ
ครับ เห็นภาพชัดเจน
นะคะ ขอให้พระองค์ทรงสดับเหตุอื่นต่อไปอีกถ้ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นพร้อมกันสองพระองค์ความวิวาทของพุทธบริษัทจะต้องมีขึ้นต่างฝ่ายต่างก็จะต้องยกย่องพระพุทธเจ้าของตน
ครับ
เปรียบเหมือนบริวารของอมาตย์ผู้ใหญ่สองคนต่างฝ่ายต่างก็ต้องยกย่องนายของตนฉะนั้น ถ้ามีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพร้อมกันถึงสองพระองค์คำว่าอักโขพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นอัครบุคคลก็ต้องผิด
ครับ
เชตพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นผู้เจริญที่สุดเพียงพระองค์เดียวก็จะผิด
ครับ
วิสิทโธพุทโธพระพุทธเจ้าประเสริฐกว่าเทพยดามนุษย์ทั้งหลายก็ผิด
อืม
อุตตโมพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นผู้อุดมก็จะผิดไปคือต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนหมดเลย
รูปแบบไปเลย
ครับ
ธรรมดามีอยู่ว่าในแผ่นดินใหญ่ๆหนึ่งก็ มีสาครใหญ่เพียงหนึ่ง
ครับ
สิเนรุราชเพียงหนึ่งแม่น้ำใหญ่หนึ่งภูเขาสูงที่สุดหนึ่งอากาศหนึ่ง
ฮะ
สักกะหนึ่งมารหนึ่งมหาพรหมหนึ่ง
ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ด้วย
ก็เป็นสองหมด
ใช่ด้วยเหตุนี้แหละจึงไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดพร้อมกันถึงสองพระองค์ขอถวายพระพร
โอ้โหครับ
ก็แหมแก้ไขได้ดีโอ้นะสาธุนะคือเรียกว่าเป็นพระเจ้ามิลินถึงก็ต้องสาธุเลยนะก็จริงอะนะคะ
คำถามเด็ดแต่คำตอบเฉียบ ครับผมเองก็ต้องสาธุด้วยนะครับเพราะนี่แหมเกิดความเข้าใจ ในความสงสัยนะครับ เอาละครับมิลินทปัญหาเป็นข้อปุจฉาวิสัชนาธรรมที่ ก่อให้เกิดปัญญาก่อให้เกิดความคิดและทำให้เราเนี่ยเกิดความตระหนัก ในความเป็นมาของพุทธศาสนานะครับแล้วจะได้ไม่มีความคิด แม้แต่เพียงคิดที่จะปรามาสนี่ก็เป็นกรรมนะฮะเพราะฉะนั้นฟังแล้วก็ต้องน้อมนำไปพิจารณานะครับว่าเป็นชาวพุทธควรที่จะคิดถึงพุทธศาสนาหรือปฏิบัติตัวในพุทธศาสนาอย่างไรนะครับ